สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาผัดกะหล่ำนะคะ ผัดกะหล่ำใส่หมูเมนูง่ายๆเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีดอกกะหล่ำหั่นแล้วเนาะ ใส่แครอทใส่หอมด้วย หมูหั่นชิ้นกระเทียมนะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับพริกโรยหน้า ซอสก็เป็นซอสผัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะ ตั้งกระทะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มเลยนะคะ จะใช้น้ำมันนะคะ น้ำมัน น้ำมัน เลย ใช้เทียมนะคะ เทียมสับ ยายเล็ก สวัสดีค่ะ ยายเล็ก เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไม่เห็นยายเล็กนานเลย สถานการณ์โอเคหรือยังคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ยายเล็ก สุขภาพแข็งแรงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราผัดกระเทียมมานิดนึงแล้วเราก็จะใส่หมูเลยนะคะ นี่กำลังหอมเลยนะคะ กระเทียม ขอบคุณค่ะ ยายเล็กบอกนะคะ เดี๋ยวเราซูมอีกนิดนึง โอเค อันนี้เป็นเมนูเมนูง่ายๆทำที่บ้านเลยนะคะ โอเค กระเทียมเริ่มจะเหลืองแล้ว เราก็จะใส่หมูเลยนะคะ เพิ่มไฟนิดนึง เราจะใส่ซอสหอยไปในนี้นิดนึงนะคะ ให้เข้ากับ ให้ให้เข้ากับเนื้อหมู ใส่นี้ก่อนหนึ่งช้อนโต๊ะ บางคนเขาก็จะหมักหมูก่อนเนาะ หมักหมูแล้วเขาก็เอามาผัด ก็จะได้ ก็จะได้หมูได้รสชาติที่อร่อยกว่า เดี๋ยวเราจะใส่ผักเลยนะคะ ก็จะใส่ผักเลยแล้วเราก็จะปรุงเลยนะคะ นี่นี่หอมมาก หมูเริ่มสีสวยแล้ว ใส่ผักเลยเราใส่ผักทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผักสุกยากเหมือนกันเลยนะ หอมไม่เป็นไรนะ เพราะว่าหอมมันไม่เละนี่นะคะ เราก็จะปรุงอีกรอบนึงนะคะ ก็จะใส่ซอสหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว เหยาะเหยาะซอสปรุงรส เหยาะเหยาะน้ำปลาน่าจะหนึ่ง เหยาะไปก่อน ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ปลายช้อนพอ ใส่แบบว่าให้แบบว่ามีติดรสชาติติดลิ้น เพราะซอสต่างๆก็มีผงชูรสแล้วนะ ก็ใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะได้รสชาติกลมกล่อมโอเค เราก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคะ เติมประมาณ ประมาณทัพพีหนึ่งเนาะ ทัพพีหนึ่งน่าจะ สองช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบน้ำขลุกขลิกก็เติมเพิ่ม เพราะว่าเอาราดข้าว นี่น้ำประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วก็ เติม ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ เราจะใส่ กระเทียม เติมส่วนผสมอย่างอื่นหมายถึงว่าถ้าแบบรสชาติยังไม่ได้เนาะเราก็เติมน้ำปลาหรือเติมอะไรเพิ่มนะคะ เราก็จะใส่อันนี้เลยนะคะ ใส่โรยเลย เพราะว่ากระเทียมจะได้สุกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา ถ้าแม่ๆทำให้เด็กก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ ปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเคลียร์ เราจะไปเคลียร์จานก่อน เคลียร์จานก่อนนะคะ จะได้มาตักใส่จานเนาะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมารับชม ขอบคุณยายเล็กมากๆนะคะ ยายเล็กบอกว่าน่าอร่อยจัง นี่ เราก็จะลดไฟลงนิดนึง นะคะ ลดไฟลงนิดนึง เราก็จะชิม และน่าจะสุก น่าจะสุกประมาณนี้ ก็จะชิมแล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะ โอเค เรามาดูซิ ชิมก่อน อืม ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว พอดีเลย ออกเผ็ดนิดนึงปลายลิ้น เพราะว่าเราใส่พริกโรย เราไม่ได้ใส่พริกตอนผัด เราใส่พริกโรยก็คือได้ได้เผ็ดที่ปลายลิ้นน่ะ แล้วก็รสชาติโอเคเลย เราเติมน้ำประมาณน่าจะทัพพีกับอีกครึ่งเนาะ ทัพพีกับอีกครึ่ง พอดีเลยนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ไม่เค็มไม่หวาน สีสวยด้วยค่ะ ยายเล็กบอก นี่นะคะ เดี๋ยวเราชิมดูกะหล่ำเนาะ ถ้ากะหล่ำสุกเราก็ปิดไฟปิดไฟเลยนะคะ เสร็จแล้ว แค่นี้เองง่ายมากนะคะ ผัดผัก เมนูแบบว่า ใครๆก็ทำได้เนาะ แต่ถ้าเรากะซอสไม่ถูกอ่ะ มันจะเค็ม มันจะไม่ มันจะไม่กลมกล่อม อืม อืม กะหล่ำ ดอกกะหล่ำ กรอบ กำลังกรอบ กำลังสุกพอดีนะคะ ดาก็น่าจะ เพราะว่าจะให้มันนิ่มอีกนิดนึง แต่แฟนดาเขาชอบ เขาชอบกรอบนะคะ เขาไม่ชอบสุกมาก แต่นะเราปิด ปิดไว้นิดเดียวนะคะ เขาชอบกรอบ เขาไม่ชอบสุกมาก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยเนาะ ปิดไฟแล้วก็ตักใส่จานให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมณตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็น อ่า ต่างชาติหรือว่าคนไทยเนาะ นี่ปิดไฟเลยเนาะ โอเค ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วเมนูง่ายๆเลยนะคะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นแบบว่า อร่อย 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 นี่ได้แล้วนะคะ แล้ว ไม่เห็นพริก โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ นี่เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผัดกะหล่ำนะคะ ผัดกะหล่ำใส่หมูเมนูง่ายๆ อร่อยๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ผัดบ่อยๆ เราก็จะกะซอสไม่แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าขั้นตอนการทำวิธีทำนะคะ จะง่ายมากเลยเนาะ ก็จะได้รสชาติประมาณนี้นะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำเยอะมันจะจืด เพราะว่า เพราะว่าเคยผัดเมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้ทำกับข้าวเนาะทำงานกรุงเทพแล้วไม่ค่อยได้ทำกับข้าวซื้อแต่กับข้าวกินแล้วทำอ่ะไม่อร่อยนะ มันกะไม่ถูกมันต้องมันต้องได้ทำบ่อยๆก็จะกะน้ำหนัก กะส่วนผสมกะอะไรได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมารับชมขอบคุณยายเล็กมากๆเลยนะคะ วันนี้ดาก็จะขออนุญาตลงเลยนะคะยายเล็กอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ Thank you everyone for watching ขอบคุณ ยี่สิบเก้า ล้านดวงใจทุกท่านเลยนะคะ ว่าจะให้ สิบห้า นาทีนะคะยายเล็ก <laughs> เหลืออีกเหลืออีก สี่สิบ สี่ ห้า ห้าสิบวิ <laughs> ยายเล็กเป็นยังไงบ้างคุยกับยายเล็กแป๊บหนึ่งยายเล็กสถานการณ์น่าจะปกติแล้วเนาะใช่ไหมคะยายเล็กอยู่ห่างอยู่ห่างอ่าชายแดนนะไกลไหมไกลไหมคะแล้วก็ดูข่าวนะก็ตามข่าวอยู่นะสถานการณ์ตอนนี้ก็หลายอย่างอยู่ที่อเมริกาก็สถานการณ์แบบอ่าอันนี้อยู่นะคะ แล้วก็ ที่ไทยเราน่าจะคอนเทนเนอร์เนาะกำลังลงเลยใช่ไหมคะคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์เห็นว่าบ้านหนองจานอะเอาคอนเทนเนอร์ไปลงแล้วเนาะที่ดูข่าวเนาะที่ติดตามข่าว บ้านหนองจานนั่นแหละ ที่ลงเอาคอนเทนเนอร์ก็หลากหลายความคิด มันไม่มีอะไรผิดถูกเนาะมันก็ต้อง แต่ว่าคอนเทนเนอร์ก็ไวดีแหละนะว่า ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวลาขออนุญาตลงเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านนะคะ Thank you everyone for watching. Bye bye. Have a good day for everyone.